ตรงคาตคอ่าม่ซุงคคูอ่าอ่าเอ่อเต็มจานเลยง มาชมค่ะเจ้า,จาคุณอ่ามาชงยังต,ตัวอะจิ้งม,ม,ม,มาตัวอีอรอเว่ามัใหญ่อ่อนเทพในพบขว่าตกดังคืนเมื่อในก็ตกเชีงเข่วตั้งวนังนนั้นกันนอนดทโม

เหลือค่ะเหลือนู้ผมว่ายังยุ่มไหยผมว่ายังอ้าวสังคมรุ่มยุ่มอ่ะนัดตู่นัดตู่ฮะกูเลยว่าอ้าวอ้าวคำร้อตัวยุ่มไหมอ้าวนั่งกอดได้ตั้งใจตั้งคอทะลุอ่านที่อ่านว่าแกนกูแกนนิ่เฟื่อนนะอืมอ้าวพูดที่อ่านในคำก่อนว่านั้นนะ อ่าก็ครับผมต้องคำว่าปฏนนี้ก็อ่าความเสียงมันจอมยังก็ตุ้ยตัวกับจอมเราคือวันนี้จะต้องเขาเช่นมาก่าอนก็ปฏิอนนี่ว่าเสียงมันดีเป็นยังรลอยอันนี่มันเนี่ยเอาอ่านว่าแบบเนี่ยนะตัวนั้นแบบเนี่ยนะแบบแบบตัวนั้นเขาเช่นมาเนี่ยนะฝึกพอฝึก่อฟ้าอส่ก็ไก่อันว่าฝึกพอหีบมันอากาศดอเด็กอันว่าหัดเนี่ยนะแบบ ฝึกหัดแต่ฝึกหัดนี่ก็กล้ามตัวกับผมตอนฝึกรู้นั่นนะฝึกนั่นนหะนะกำเตยก็บนี่กำเตยก็ฝึกกำเตยก็บฝึกหัดอ่าหึงว่าฝึกหัดมันเป็นมาจมังสองสองคอนเองเดียมาจมังฝึกหัดก็พึกนั่นนหะบอกว่าพึกนั่นนหะกำเามตับอกว่าพึกนะตอนฝึกรู้อ่ะอ้าวอ้าวกอดรู้กันไหมขอดอ่ากอดรู้ทั้งอ่ะวทั้งพัง ขันขันขันผักผักผักขัดขัดขับ,ขบเออไหลรึไงนะอ่าช้างอ่านน้ำอ่านวัดช้างช้างสระอางงูนะช้างอ่านนะช้างอ่าช้างเน,นี่ยนะช้างเนี่ยน,นะนนนะพึ่งออกเสียง,งก็ chó ching nữa chó ching chó ching là sinh nhầm hả tụi nữa gặp hang thang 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 3 tháng thang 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 3, ตัวหนึ่งนึสองสามเนี่ยนะอันับหนึ่งสองสามน่ะนั่นไห pues, น่นตัวนั่นนะสามนะสามสามตัวนั่นเนาะสามขายอืมหายหายขาวขาวผักผักผักขาดขอคสะอเด็กขาดนขาดอ่า ชาติชาบชาบคิงคิงหิน,นผิวผิวผิดผิดอ่าพราเด็กจะมาอ่าผิดผิดนี่นะครับหลุดเสียไม่เอกนะถ้าเด็กพอพึ่งสลายแล้วก็ดอเด็กก็น,น่าแก่นะเนอ่านเอาผิดเนี่ยห้ามจับลิ้นเสีย ม่เอกจริงในเขามัหลุดใส่นะม่เอกเนมันตาส่นะก็บมันเสียงยาก่านะนั่นนะสังคมยุ่ง n ะยุ่งยุ่งจุดจุดยุ่งนะสังคมยุ่งอะฮะฮะสังคมยุ่งนะยุ่งนะอะเเลือยุ่งนะนะสังคมปเลยอ้าวไม่มีอะไรนะตัวลงของเ้าคู่ดังย่มขาวะนะขาเขาเยอเจ้าคู่ก็หลยเห็นอะไรงก้เป็นยื่นัน เอาเลือนอ่านเอามันก็เอาเลือนเอาเอาเลือนเอาพวกคำพวกคำอะไรต้องเขียนเป็นละอ่าลายเอกลายน้ำน้ำอ่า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 ฉีบฉีบสียงยาวนั่นนะสระอีนั่นนะเป็นเสียงยาวนะฉิบเออในตัวนะชอชิงสระอีก็ไก่อันนบ้านน้อยเป็นเสียงพอดนะชิบ อันก็ฉิกวกาเป็นสระอีนะชอชิงสระอีก็ไก่ตัวนั้นเป็นเสียงยาวนะตัวนั้นฉีก็ได้นฉีกสิกนั่นน่ะนะคำแต่ก็สิกภาษาสิกโคสิกนั่นนะมันฉีกคำแท่องฉีกตัวนั้นฉีกมันต้งตอนั้นฉีกตัวนั้นเป็นสียงยาวนะตันั้นอนฉีกนี่ะครัีอ่านก็เสียงยาวนนะองมานะ พนสละอีนะ่ยสิงนยะามนะานั่นสลนะอีน่อ้าวตัวไนกันาีึงขึงคุ้งุ้งชุมคุยสูขุดุูพุ้ง สูงถูกถูกขุดสุกอ่ามาวันตันงใจกันไหมเอาขุดทีอ่านนี้ก่อนนะรหัสรหัสเนี่นนะรหัสเนี่น่ะตัวนั่นน่ะเป็นเป็นตึดน้ำเนี่ยเป็นฉันน้ำเนี่ยเป็นห้องรหัสเนี่ยตัวนั้นน่ยกังหันกังหันเนี่ยอ่านว่ากังหันนะกังหันก็ได้น่ะปังกาเนี่ยน่ะวันตั้งใจก็นไหมนะถามถึง โกจดตผัดขิงขัดขันขึงขังสาบสาสิบสามสามสิบสาบสงฝึกหัดหาบหามหาบผักจักสารสีขาวดดิน ตัดสินรู้สึกป่าศักสิบสี่ห้าสิบกังสดกระสุนขี้สาวอ่าต้งต้องเสียงตัวคูออกตัวเลยเป็นเสียงยาวตัวเลยเสียงว่าต้งต้องเขาเขาเขาดันตัวเองหนีฟังกันเนี่ยดัยนทำยีฟังจ้องแหวค่ากระหนังขึ้นออกก่าวอิท ตองตองตัง้ตงสายออกตั้งขวาเนี่ยอ้ออาวคำหลออมันตัดโรกไปนั่งจีกอดได้ก็ราหันกังกังหันตังไมกังกังกังอ๋อกังหันถามถึงถูกผิดผัดคิงขัดคันคึงคังสาบสาง สิบสามสามสิบสากหินฝึกฝึกขัดฝึกฝึกฝึกขัดขับพา้นาับผักสักสักเออสักสารสักเอ่อจักสารสีขาวขุดติน ดินยดินดินสียงน่ขดดินลูสิปาสักสิบสสิบะสิบเสียงใหญนะสิเพราะสิบสอ่าสิบสสิบสสิบสี่อ่าห้าสิบ กันสัตว์กระสุนพี่สาวอ่าพี่สาวเนี่ยเป็นสิ่งสิ่งยาวนะพี่เนี่ยพอพานสระอีอ่าเป็นสระอีสระอีเนี่ยต้องนะสระอีเป็นสิ่งยาวนะสระอีเกาหลีสระอูเกาหลีในสิ่งย่าเนี่ยเอาใส่เข้ามาอจะาปิดโคก่นนะอ่าโคล้วันวันนะมาทำโคลำตุกเข่าซำเกาะข่า อยากปิดโคลนก็เพิบนโคลนแหลมแหลกรหัสกังหันอ่าน่ะก็ไก่มันอากาศงองูอ่านว่ากังนะหอหีบกังหันเอาอ่านไหมรู้กังหันอืมออาตัวนั้นทำถึงถูกฟิดถูกนหมร้ถูกเสียงยากนะถูกถูกอ่ามันจะถูกนะถูกอ่าถูกฟิด นในก็เป็นทอถุงสระอูเพระสล่อูในสิงคโปร์นะอันนั้นเอาถูกถูกก right. ็เป็นสระอูในสิงยานนะพอถุงสระอูถูกนั่นแหละตัวนี้เป็นสิงยานนะตัวนี้สิงยานนะเอาดูถูกถูกเออนั่นแหละเป็นสิงยานถูกผิดอันมันต้องถูกผิดถูกผิดเอานะเอาดูนี่นฟัดคิง ขันว่าก็ขัดขัดขันเออเออว่าเฮืเรียกนั่นขังคึงคังเนี่ยว่าก็คึงขังคึงคังเนี่ยเออแม่นอ่ะว่าใช่ไครับว่าคึงขังคึงคังเออสับสางสับสับสางสับชิงยากนะสับสาง ครั้งสิบสามห้าสิบนี่ห้าสิบสามตัวนี้หรอเ๊สามสิบหัดหินปากอะสักอิ่ม่จชคำจะขับกันสักหินเออต้องูัจักสัก ก็จกออการเะสากองนะอ่าอ่านไม่รู้สอกหินสากหินฝึกหัดฝึกฝึกเออนั่นแหะเอาเชือดั้งเนือเนี่ยมาเตือใส่สีสตั้งเต่นัฝึกฝึกหัดฝึกหัดวลงานก๊าะวังนกาฝึกหัดเออ เออบางเองนั่นหับกำกำพอหีบับนหับฮะหบสามปาก็หับสามอืมหับผักจักสามนั่นนัจักสารจัสามสาร่สามนะสารนอนูเนี่ยนอนูน่ยสารจักสารเออ

ดินไอ้ดอน้องหนูะว่าดินสิ่งจำนานะดินดินขุดดินอาว่าม็ดรูสีขาวสีขาวขุดนี่อแค่โคอ่ะโคว็เร็วอ่จาโค่าหนาเลยเม่อกอาว่าก็นตัวนั้นแล้ก็ ขุดดินเออต้องเลยนะอันนี้เป็นสิ่งจำนาเลนะดินดินดินยึดดินนะดินดินอ่าสิ่งจำนานะดอเด็กตัดชินนอนหนูเนี่ยอ่านว่าดินแล้วก็ดอเด็กสระอาวัวแหวนอ่านว่าดาวเนี่ยนะยึดดาวนะนี่ดาวนี่ดินจ้ไปกับออกสิ่งสิ่งว่าดาวดาวดินกันนะเอาอ่านไหมลูกตัดชินอ่านมานะขุดดิน

สอเสือสล레อโบไปไม้สิบเป็นสิบเป็นเสียงยักนะหำจนหำต่ออะไรเสร็ไม่อีกมากนะสิบสิบสี่อ่านไหมลูกสิบสี่สิบสี่ห้าสิบกันสะกับเออเอาใช่ะนก็เสิงไม่โทวนะมือก้็เลอาพิจารณยมันมันมันทีเสิงไม่โทรเลยมันีสิยงจำตานั่นนะสิ่งจำนาในเด่นนะกันนะบาบ กันสัตว์กันกันกันสัตว์กันสัตว์กันสัตว์เน่เน่ขอไก่หนะเน่กันด้อเน่ส่อส่าอาปต้าแพทย์เน่อันนู้อันมาแล้วอันนู้วกันสัตว์กันสัตว์เออกันสัตว์นะกันสัตว์เอาด้อเนะกระดุน พี่สาวเออนั่นแหละใม่ไม่ไม่ไม่นขารอ่ะอาวต่ว่าเรากาเนี่ว่าเจะหัวเจี๊กอ่ะเจวค่ะเอออาสอบแรงอินมานน่นหรรหัสเนี่ยนะรหัสก็บอกว่าเนี่ยตึดเนียจันรนำรหัสกังหันกางหันก็เนี่ยนะบอว่าปังกาเนี่ยปังกาลงทั้งถามถึงก็ําหานเน่ยนะาตก็ําถึงอย่างนะ ถามถึงถามหานั่นนะเนี่ยใชเหรนอ่นะนะถูกผิดถูกก็ถูกนั่นนะผิดก็ผิดนะั่นนะนะผัดขิงผัดก็บอกว่าโคนะขิงก็บอกว่าขิงอ่เงีโคขิงนะั่นนะขัดขันคึงขังสิบสามก็สิบสามนะ่นะนะสิบสามน่นะสามสิบก็สามสิบสากหินสาหินก็สาหินอย่างเงนะสากก็สาก วัสักดเนี่ยหินก็หินนั่นแหะต้นแบบึงเนี่ยฝึกหัดนี่ก็พึกนั่นน่ะตัวนันนะว่าพึกฝึกหัดนี่ว่าพึนะฝึกหัดนี่พึกหาบพามต้องหาตั้งหาวนั่นน่ะนี่เขาหับคู่หับข้อนั่นนะหับหับหับหามหามนั่นนะหัหามหับหับหับพักนั่นน่ะนะพัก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 ว่าพัก จักสารเราเหมืนย่งว่าข้อสารนั่นแหะสารเป็ดสารกล้วยนั่นแหละบนห้องจักสารสารข้ามบนหจักสารสีขาวสีขาวก็สีขาวกั่ไหนก้ามห้องขุดดินก็ขุดดินนั่นแหละนะดินก็บ่ัดถุขุดหัวขุดตัดสินสินก็ตัดสินนั่นแหละตัดนั่นแหะนะรู้สึกรู้สึกก็ผมว่ารู้สึกตัวมันก็คู้ตัวนะรู้สึกก็ผมว่ามันเขาคู้เขาคู้ ก็พุ่งขึ้นป่าสัตว์ป่าสัตว์ก็ป่าไม่ซักนั่นน่ะสิบสี่ก็สิบสี่นั่นน่ะห้าสิบก็ห้าสิบกันศาสตร์กันศาสตร์ในอันเป็นอันเป็นเฮ่เหมือนอย่างว่ากกคนพุ่งใส่นั่นน่ะกันศาสตร์มันห้องกันศาสตร์จำเพิ่นจำแส่งนะเพิ่นเอาเพิ่นเอาพักกลางมักกลางไว้นั่นเพิ่นเอาพักกลางมักกลางนั่นน่ะเพิ่นเอากันศาสตร์นี่ะโกพคนกพลเฮ่ไอ้กกคนย่ำกกนำย่ำมันเป็นหองกันศาสตร์กันศาสตร์ กระสุนเนี่เป็นหมัดกองนะกระสุนกระสุนผมว่าหมัดกองพี่สาวก็พี่นั่งนะพินั่างหยับนะนั่นแหละหยับเงี้ยง่ายง่ายง่าอืมอ่าใครมียังจะถามมียังถามคำรอจะถามนะยอมจุดกุดจุดย้อมจุดกุดจุดอ่าเลื่อนขัดไว้อ้าวสังคมเดทถามยังสังคม ทำมาทำมาแห่งจะเพไปลุกเจ้านี่งครับไก่น่ะนะว่าไก่ขันนะก้าวนะขันยไก่ที่ไหนมันขันมันข้นข้าวหอมอกันเนี่ยขันน่ะกูฆ่าด้ยนะเนี่ยก้าวแห่นอนอะคนอนค่ะอ่อ่านั่งเคยหรืออ่อ้าวสังเงาปิดเลยวัลโลอืมอนะอืมอะไรก่อ อ <oh> ๋อเฮย่ลงจามีอยากถามเกี่ยวกับลิตกไล้านก่ไหนต้ลงย่างไปข้องใจจินร้านแก่นมันข้องใจเน่ะนะข้องใจอะไรข้าวบ้านก่นเนมั่ม่อข้องใจอะไรข้องใจหน่อได้แล้วค่ะไอ่น่าคืมนองใจอะไรคือมีอยางถามอ่าถามเนาะสั่งคมถามเน่ คำพังอทำค mm ่ะ hmm. อ mm ่า hmm. น e ้าก um, ้อไหนทำน้ามีเง้ยตอนี้ทำทำพังแล้วค่ะมีางค่ะเอะวันก็เอากวนนั้นก็คณะนั้นวันนั้นวันนั้นห่ชุ่งค่ะอ่าอมาชุูา้นีก็อาอมาุ่อื